สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮามีกระตาเฮามีเสียมหน่อย มาจากมื้อนี้ยายนิกสิพาไปสับหน่อไม้พี่น้อง ไปสับหน่อไม้นำกันเห็นมา ปลูกหน่อไม้ข้าวเดียวก็สิได้สับไปแกงแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่นี่มาเบิ่ง มาฟังเสียงไกลๆมาฟังเสียงไกลๆนะจ้าฮัก เอา มันคือบ่ฮักล่ะพี่น้อง โต๊ะ ดีใจหลายปลูกหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้จ้า พี่น้อง อ่อนๆจ้ะ ผมหุ้นไว้ มีอีกมีอีก ไอ้นี่ปลูกข้าวเดี๋ยวมันก็มีหนอขึ้นมาให้ได้กินจ้ะ ไปแกง นี่จ้ะพี่น้อง คำที่ช่วย บ่นึกบ่ฝันสิได้กินไว้ปานนี้พี่น้อง ยังไง เพิ่นว่าให้หักออกบ่หักดอกล่ะ ถมถม ดูจ้าพี่น้องดูจ้าผลงาน กินผู้เดียวซ้ำนี่กะ ซ้ำนี่กะกินบ่เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง มาบัดที่นี่สิพาไปเก็บดอกผักบัวไปแกงใส่กันเนาะจ้ะเนาะ เก็บดอก ผักบัวไปแกง ดอกผักบัว อยู่เมืองนอกบ่มียานาง สิเอาใบอันใบบักอือ ไปย่องแทนอันยานางเนาะจ้ะเนาะ เอาไปแกงใส่หน่อไม้จ้ะ เพิ่นว่าเก็บใบมันออกมันถึงจะงาม นี่ล่ะพี่น้องอยู่ไกลบ้านบ่มีน้ำยานางยานางกระป๋องกระเบิดกะ ใส่ใบอันใบบักอิหยังก็โครเชตบ่เขาเจ้าเอิ้นพี่น้องใบบักบวบฝรั่งนี่ล่ะแทนน้ำยานาง แกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องหลังจากที่ยายนิกไปสับหน่อไม้มาแล้วเนาะก็จะมาแกงเด้อจ้า แกงหน่อไม้ ลวกผักรวมเด้อพี่น้อง แกงเอาเจาะกินผู้เดียวนี่ละจ้าเมื่อนี้ ขั้นแรกก็ น้ำ น้ำยานางจำเป็นเนาะจ้ะเนาะ ยายนิกคั่นไว้แล้วก็กรองใส่ไปเลยจ้ะ เดือดแล้วก็ใส่ พริกกระเทียม ตะไคร้ตำไว้ละจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หน่อไม้เราลงไป อาหารการกินของยายนิกนี่มักแบบใดยายนิกก็ใส่ใส่ลงไปเลยเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นผักขาแช่เย็น เห็ดนี่ก็เป็นเห็ดนางรมเทียน ยายนิกเก็บแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้เด้อจ้ะ ไปเก็บมาแล้วก็มาแช่ช่องแข็งไว้อันนี้เป็น เห็ดนางรมเกิดตามธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ปีนี้ยายนี่เก็บได้หลายเติบอยู่จ้ะ เมื่อมันปีนี้ไหมล่ะเออปีนี้แล้วส่วนมากมันสิออกช่วง เดือนอากาศหนาวๆนะพี่น้องเห็ดอันนี้ จ้ะ ตามด้วยเนื้อไก่นิดๆนะจ๊ะพี่น้องใส่เนื้ออกไก่จักหน่อยหนึ่งก็คน แล้วยายนี่ก็สิรอให้มันเดือดกันนะจ๊ะจังสิมาปรุงเครื่องนะจ๊ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเดือดอุ๊บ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 อุ้ยกลิ่นหอมขนาดพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลา ที่บ้านไม่มีชูรสก็ใส่เป็นผงคนอร์ได้จ้า น้อง โอ้ยหอม หอมหอมหอมจ้าที่เหลือที่นี่กะ คือยายนิกว่าเด้อจ้ะพี่น้องอันอาหารของยายนิกนี่ ใส่ผักส้มปูส้มปุ๋ยละจ้ะ มักอันใดยายนิกก็ใส่ไป แกงหน่อไม้จังไดก็ใส่หอดผักซี่ลาวบัดสิว่าเนาะจ้ะ ผักอะไรมีอยู่ในตู้ค้นใส่หมดจ้ะพี่น้อง ยายนิกก็เป็นคนมักกินผักอยู่แล้วจ้ะ และก็เป็นอาหารหนึ่งมื้อ แกงยังสี่ลูกไส้นี่คนนั้น อายุสิบเก้านะลูกครึ่งฝรั่งนะพี่น้องมากแต่ดีจังสี่นะ อร่อยแม่ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมกันเนาะจ้ะเนาะ ชิมค่ะพี่น้องชิม อืมแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องโอ้ยได้บรรยากาศฟินคักค่ะฟินฟินฟิน อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ เด้อมากินข้าวแลงกับ แกงหน่อไม้ส้มปูส้มปุ๋ยน้ำแม่ยายนิกเด้อจ้า